โอ้ย เจ้าเป็นตาซังแท้ ยิ้ม แซ่บบ่ลูก
บ่ย่านดอก เอ้ หัว ยิ้มมา ยิ้มมา
ชายก็เป็นตาแพง ตาแพงพี่น้อง กินหมี่ โอ้ <laughs> ยิ้ม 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 เอ้ย ยิ้มเก่งเด้อ นี่เด้อ โอ้ สองหลังหั่นบ่
สองหลังนี่ครับ หลังนั้นบ่อยู่ อยู่แต่หลัง
โอ้ หลังนั้นเพิ่นบ่อยู่เนาะพี่น้อง สบายดี
สบายดี
เฮ็ดหยังอยู่เนาะ
โอ้ย เอาลูกเอาหลานนี่แหละ
เอาลูกเอาหลาน
พ่อแม่เขาไปหาอยู่หากิน
แม่ เมียไปไส
ไปขุดสารดิน ยังบ่ทันมา
สร้างดิน
เออ ขุดหัวสาร หัวสาร
โอ้ หัวสาร
เออ หัวสาร
โอ้
เอาแต่ลูกเอาเต้านั่นแหละ
น่ะ
หาตื่นแต่นอนนี่ เอาเลย
โอ้ ลูกชาย
สบายดีวะ
สบายดี
สบายดี เออ สบายดี
โดย โดย โดย
สบายดีเนาะ
เอ้า <laughs> จักปีแหละ
อันนี้นะ หากะปีปลาย ตัวนี้ 2 ปี นั่งลง นั่งลง
โอ้
นั่งลงมาเลย
เด้ ชื่อนี่ได้ผู้นี่
ชื่อยก นางยก ตาหลวงตา ตาใหม่ เออ สบายดี
สบายดี ผู้นี้ได้ไหน
ย่านี่
ผู้ชายบ่
ผู้ชายนี่
อ๋อ ผู้นี้ก็ผู้ชาย
ผู้หญิง
โอ้ เพิ่น
นางยอ
ทรงผม <laughs> ทรงผมคือนั่นน่ะ
เออ นางยอ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับมื้อนี้บ่าวต้นก็อยู่ที่บ้านคำตองหลองคือเก่าเนาะพี่น้อง จะมาเบิ่งสภาพการเป็นอยู่ของครอบครัวอ้ายหยังเกาะ
อ้ายแทว
ฮะ
อ้ายแทว
อ้ายแทว ครอบครัวอ้ายแทวเนาะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เดินทางมาไกลพอสมควร มาแต่แก่งกอกพู้นพี่น้องเนาะ ก็เพื่อมาแบ่งปันน้ำใจให้แก่พ่อแม่พี่น้องทางพี้เลยเนาะ บ้านคำตองหลองเนาะพี่น้อง ก็ได้การแบ่งปันน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องจากแขวงสะหวันนะเขตเนาะ โดยเฉพาะแม่นอ้ายกับน้อง ทีมงานคารนซาวด์ แล้วก็จากอ้ายแหวนเนาะ ร้านอาหารไทยน้ำซุยเนาะ แล้วก็จากน้องตามนเนาะ บ้านเฮา แล้วก็จากทีมงานบ่อคำเนาะ
เป็นยังไงเนาะ
ทีมงานบ่อคำก็มีอ้ายอ้นเนาะ ก็เฮียเพชรสุพรรณเนาะ แล้วก็จากเฮียล้อมเนาะพี่น้อง แล้วก็จากเฮียท็อปเนาะ ก็เฮาได้มาแบ่ง เครื่องของจำนวนหนึ่งเนาะ ก็เฮาได้มา เฮาทำอิดเฮาว่าสิมาซ่อยสองครอบครัวเนาะ มาเบิ่งจริงๆแล้ว แล้วแบ่งเป็นสี่บาดนี้เนาะ แต่ก่อนเฮาก็เอาหมี่มานั่นเนาะ ก็เลยว่าสิมาแบ่งปันให้อ้ายเพิ่นเนาะ เมียไปขุดสานเนาะ
มาแล้วนะ
โอ้
ยังอยู่
ไป
โอ้ ยัง
อ๋อ อยู่นำกันสองสามคนนี่บ่ อยู่ครอบครัวเดียวบ่เนี่ย
เออ สองสามคนนี่แหละ
ลูกชาย
ลูกชายตื่นแต่นอน
ตื่นแต่นอน
เออ ตื่น
<laughs> ยังบ่ได้กินข้าวบ่เนี่ย เออ
ข้าวบ่หลวงบ่หลาย
ข้าวมีบ่ข้าวนะ
มีก็บ่หลาย
มีก็บ่หลาย โอ้ย
ตอนเขามาให้ตอนนั้นเด้
พี่น้อง
หมดแล้ว อันนี้หมดแล้ว
เออ
ได้ผู้ละปิด
แบ่ง
ยับเข้ามาก็ได้
ผู้ละปิดไป
ยับมาหน้ากล้องให้เจ้า
นะ นั่งลงเลย
แบ่งกันกับแม่เด้ คนละปิดปลาย
ผู้ใดแม่ ผู้นั้นบ่
นี่เด้เฮือนแม่
แม่เฒ่า เฮากะมากะ คือเพิ่นเว้าว่า มาซอยในอ้ายว่าสองครอบครัวว่า สุดท้ายห้าบาดนี้ เฮาเลยถือเครื่องมาบ่หลายหั้นนะ
นั่นแหละ
มีโอกาสเฮาสิมาอีกเนาะ
โดย
ข้าวเพลก็ยังบ่ได้กิน มาแต่ขุดสาน
โดย
ข้าวเที่ยงยัง
ได้เมียเพิ่นพี่น้อง
เอาไปใส่
เขาบ่หลายแล้วก็เอาเมียให้ลูก
หาเงิน ช่วยนั่นช่วยนี่แหละ เวลาเขาเก็บนั่นเก็บนี่ นี่ก็ประกันภัยบ้านน้อย
อันนี้ประกันภัยก็ยังบ่มีนี่
บ้านน้อยเด้
บ่
ไป
20,000 พุ้นเด้อ
ประกันอันนะ
ประกันไปเขาว่าประกันสังคมเนาะ
สังคม
คนในบ้านน้อยเสีย
บ้านน้อยเสีย เมื่อวาน
มื้อนี้แหละเขาจูด
เขาปลง ปลงเลยเด้
ได้ยินกลิ่นฮอดพี้พุ้น
ปลงแล้ว
คนศพคนหยัง
ปลงอยู่
มาฮอดบ้าน
บ้านเขาเอง
สั่นก็
นี่แม่นวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของอ้ายเพิ่นเนาะ อ้ายหยังก่อ ลืมแล้ว อ้าย ฮะ
อ้ายแทว แทว
อ้ายแทว เออ ชีวิตการเป็นอยู่ของอ้ายแทวเนาะ นาก็บ่มีเนาะ
บ่มีแม่
อาศัยเฮ็ดนาเพิ่น
ดินยังอยู่
บ่ได้เฮ็ดนาไผ อยู่หาซื้อกินซี้นะ
อยู่ไป
บ่ได้เฮ็ดนาไผนะ
เออ มีแต่
ได้หาเงินซื้อกิน
หาเงินซื้อกินไปวันๆเนาะ
บางมื้อก็มี บางมื้อก็บ่มี
มีแต่อาศัยหาเครื่องป่าของดงไปแลกกับเพิ่นเนาะ บางทีก็เอาไปขายแม่นบ่
เอาไปขาย แลกเปลี่ยน
มื้อนี้เฮาได้หยัง เฮาไปขุดสานบ่ ได้บ่สาน
ได้ว่าประมาณโลปลาย
ขายแนวใดสาน
ขายเป็นโล
ขายเป็นโล โล 11,000
สาน
ได้ปะ กะว่าได้จักโลนะ
ได้ประมาณโลปลาย
โลจักพัน
โล 11
เห็นอยู่บ่าเตียมาเมื่อกี้นี่ มาบอกว่า ตานเด้อพ่อยกเอ้ย ข้อยบ่ได้ไปไสดอก ว่าข้อยนอนอยู่เฮือนนี่ ข้อยบ่ได้ไปไส ก็แม่เฒ่าจะได้ ก็ไปขุดสานดินน่ะว่า จักไป ຮອດໃສ?
ໄປມືດ ມືດທົ່ວໂຄກ ເມື່ອຍ.
ອັນນີ້ກໍຢາກນອນ ປຸກໃຫ້ນອນ. ອັນນີ້ວ່າບ່າວເຕຍມາແລ້ວ ຕື່ນແມ່ ຕື່ນແມ່ ແຕ່ມັນບໍ່ຕື່ນ <laughs> ນອນ.
ໄປຈົນຫຼາຍຄັ້ງຫຼາຍຄາ ໂອ້ຍ ເມື່ອຍແລ້ວກໍມາ ມາ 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 ເມືອ ເມືອວ່າ ຄັນຢາກໄປຕໍ່ເດ້ນີ້ ຢາກເຂົ້າແລ້ວ ເມືອ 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 ພາກັນເມືອ. ເຂົາກູລະ
ຫາຢູ່ພີ້ ເຮົາສັງເກດວ່າ ມີແຕ່ຢູ່ພີ້ ບ່າວຕົ້ນສັງເກດເຫັນມີແຕ່ວ່າຜູ້ຊາຍທີ່ຢູ່ເຮືອນເນາະ. ເມຍມີເປັນຜູ້ໄປຫາແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ເຮືອນຫຼັງນັ້ນກະຜູ້ຊາຍເອົາລູກຢູ່ເຮືອນ.
ແມ່ນ ເມຍໄປ
ເມຍເປັນຜູ້ໄປ.
ແມ່ນ.
ເດີ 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 ອັນນີ້
ມັນກໍ
ເປັນເຄື່ອງທີ່ວ່າເອົາມາຕ້ອນເນາະ ຈາກຜູ້ໃຈບຸນເພິ່ນເນາະ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າຂອບໃຈເພິ່ນເນາະ.
ຝາກກ່ອນໃຫ້
ເນາະ ອວຍພອນໃຫ້ທີມງານ <laughs> ວ່າໄດ້ບໍ່?
ຂໍມົກຂອບໃຈທັງຫຼາຍທີ່ມາຊ່ວຍເຫຼືອອຸດໜູນນີ້ແຫຼະ ເປັນສະບຽງອາຫານນີ້ແຫຼະ ເປັນຂອງຢູ່ຂອງກິນນີ້ແຫຼະ ຂໍໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີເດີ. ໄປທາງໃຕ້ໃຫ້ຜູ້ມີຊ່ວຍເຫື່ອ ຍ່າງທາງເໜືອຜູ້ມີຊ່ວຍສ້າງ ສອງຟາກຂ້າງຂໍຮັບດອກໄມ້ເງິນດອກໄມ້ຄຳ ຜູ້ລັກຂໍແລ່ນມາໃຫ້ ຜູ້ໄດ້ຂໍແລ່ນມາປັນເດີ ເຄາະນ້ອຍຢ່າແລ່ນມາໃກ້ ເຄາະໃຫຍ່ຢ່າແລ່ນມາຮອດ ໃຫ້ຢູ່ດີມີແຮງ ນອນຫຼັບໃຫ້ໄດ້ເງິນໝື່ນ ນອນຕື່ນໄດ້ເງິນແສນ ແບນມືມາໄດ້ແກ້ວມະນີໂຊກ ໂຊກຢ່າໃຫ້ມາພານ ມານຢ່າໃຫ້ມາບຽດ ຄວາມຈະລຽກຈັ່ງໃດກໍໃຫ້ໜີໄປ ສຸຂີໝັ້ນສະເໝີໝັ້ນຄືເກົ່າ.
ພອນຄັກເລີຍເນາະ. ເປັນໝໍພອນມາແຕ່ກ່ອນບໍ່?
ເປັນນັກບວດ.
ໂອ້ ເປັນນັກບວດ. ອໍ ຈັກປີແຫຼະ?
ໂອ້ຍ 13 ປີພຸ້ນຢູ່ວັດ.
ໄປຢູ່ວັດໃດ?
ວັດບ້ານນາພຸ້ນ.
ບ້ານນາ.
ບ້ານນາ ບ້ານທົ່ງ ເຂດນັ້ນອຸທຸມພອນ.
ໂອ້ ບ້ານນາ
ເມືອງອຸທຸມພອນ.
ເມືອງອຸທຸມພອນ. ແມ່ ສະພໍເວົ້າຈັ່ງຄ່ອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເພິ່ນເປັນນັກບວດມາກ່ອນ. ເຮືອນເພິ່ນເຊວມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຂຶ້ນໄດ້ຢູ່ບໍ່ໄດ້ອັນນີ້.
ໃສ່ມື້ເຊົ້ານີ້ບໍ່ໄດ້ປະຕູ.
ເອີ
ພາໄປຂຶ້ນໄປ.
ມາ ຂຶ້ນໄປເບິ່ງໜ່ອຍ.
ມັນຈະໄປເບິ່ງຢູ່ໜ້າເຢຍ.
ຈະເບິ່ງສະພາບ
ໄປເບິ່ງລົດ
ສະພາບການເປັນຢູ່ຂອງອ້າຍເພິ່ນເນາະ. ນີ້ ໂອ້ໂຫ <laughs> ໂອ້ຍ ເປັນຫຍັງວະ? ຫຼານເນາະ.
ລູກນ້ອຍອ່ອນໆ ກະບອກກະແມັກເບິ່ງ.
ເຊວມາເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ເດ້ ອັນນີ້ບໍ່ໄປຂຸດມານະ ໝາກກະບົກບໍ່ນີ້?
ບໍ່ນະ ໝາກກະບົກພຸ້ນ.
ມັນໃສ
ຫຼັງນີ້ເມື່ອກີ້ນີ້ ນີ້ໆໆ ຂຸດນີ້
ໃຊ້ສານ
ນີ້ໆ
ອັນນີ້ບໍ່ສານ?
ບໍ່ສານ. ບໍ່ສານ.
โอ้ ได้อยู่โลปลายเนาะ
ประมาณโลปลายนะ คันสิ
อีหยังน่ะ หอย
หมากบก หอยนี่ นี่ขุดมา
เอา บัดนี้กะสิได้กลับก่อนเด้อพี่น้อง ยังสิไปครอบครัวใหม่ก่อนเนาะ ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน บ๊ายบายเนาะ ได้ทางแท้ ยิ้ม แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก กินหมี่